โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมบาคาร่านะครับ ก็หลังจากที่มีเพื่อนๆในช่องขอเข้ามาว่าให้ผมทำเป็นเทคนิคบาคาร่านะครับ วันนี้ผมก็มาทำให้ตามคำขอนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคลงแต่ player นะครับ แล้วเราก็จะสลับโต๊ะไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวอันดับแรกไปดูที่ตารางเดินเงินกันก่อนเลยนะฮะโอเค ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่หน้าตารางเดินเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ผมได้ทำไว้ทั้งหมด แปด ไม้นะครับ ก็เราจะเดินเงินตามนี้เลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สามร้อยยี่สิบ หกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะมีไม้ทบทั้งหมด แปด ไม้นะครับ สำหรับกำไรต่อรอบจะอยู่ที่ยี่สิบ บาทต่อรอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีทุนจำกัดก็สามารถใช้ที่ หก ไม้ก็ได้นะฮะ ก็จะใช้ทุนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ทั้งหมด แปด ไม้เลยนะครับ ก็คือจะใช้ทุนที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ โอเค เราก็จะเดินเงินตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปที่หน้าเว็บเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่หน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ทุนที่ผมเอามาในวันนี้ก็คือ เจ็ดพัน บาทนะครับ ผมจะเดินเงินทั้งหมด แปด ไม้เลยนะครับ ก็จะใช้ทุน ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มในไม้ที่หนึ่งเลยนะฮะ ก็คือเราจะลงเงินแต่ Player นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลงเงินไปที่ Player ยี่สิบ บาทนะครับ ผมก็จะเดินเงินตามตารางเมื่อสักครู่ที่ผมได้พูดไปเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าในรอบที่หนึ่งไม้ที่หนึ่งเราจะทำกำไรได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะ อ่า โอเค ในไม้ที่หนึ่งเราพลาดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินในไม้ที่สองนะครับ ก็คือเราก็สลับโต๊ะไปนะครับ สลับโต๊ะแล้วเราก็มาลงที่ Player เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เราพลาดไปในไม้ที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปเดินในไม้ที่สองนะครับ ไม้ที่สองก็ลงเงินที่ สี่สิบ บาทไปที่ Player นะครับ ก็เทคนิคนี้เราจะลงเงินที่ Player อย่างเดียวนะฮะ แล้วเราก็จะสลับโต๊ะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดินเงินทบไปนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำกำไรได้หรือไม่นะครับ ในไม้ที่สองของเรานะครับ ถ้าพลาดเราก็เดินเงินทบไปเรื่อยๆนะครับ เรามีไม้ทบถึงแปดไม้นะครับ อ่าโอเคเราเก้าแต้มนะครับ โอเคเราก็มาชนะไปนะครับเดี๋ยวเราไป เริ่มในไม้ที่หนึ่งใหม่นะครับแล้วเราก็สลับโต๊ะไปด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะสลับโต๊ะไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เราชนะไปแล้วเราก็จะได้กำไร ยี่สิบ บาทต่อรอบนะครับแล้วเราก็มาเริ่มใน ไม้ที่หนึ่งใหม่นะครับ อ่าโอเคผมลงเงินที่ Player ไปที่ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็ตารางเดินเงินนี้จะใช้ได้เฉพาะ เทคนิคที่ลงแต่ Player นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำกำไรได้หรือไม่นะครับใน รอบที่สองไม้ที่หนึ่งของเรานะฮะ โอเคเราเก้าแต้มนะครับ โอเคเราก็ชนะไปใน ไม้ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราสลับโต๊ะแล้วก็ไปเดินในไม้ที่หนึ่งใหม่นะครับ ลงไปที่ Player ยี่สิบ บาทนะครับ เพราะว่ารอบเมื่อกี้เราชนะไปใน ไม้ที่หนึ่งเลยนะฮะ รอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่สามแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงทุนให้ดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในรอบที่สามไม้ที่หนึ่งนะฮะว่าเราจะ ทำกำไรได้หรือไม่นะครับเดินเงินตามตารางที่ผมได้ บอกไปตอนต้นคลิปเลยนะฮะ เราหกแต้มนะครับ อ่าโอเคเราก็ชนะไปนะครับเดี๋ยวเราสลับโต๊ะเลยนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอบนี้ก็เป็น รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เทคนิคนี้ก็จะเน้นเป็นเรื่องของ การเดินเงินนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไป ในรอบสุดท้ายเลยนะฮะ ก็ผมลงเงินไปที่ Player ยี่สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใน รอบสุดท้ายนะครับว่าเราจะทำกำไรได้หรือไม่นะครับ ผมแนะนำว่าลองแทงแบบไม่ต้องลงเงินดูก่อนนะครับลองดูว่า เทคนิคจะโอเคหรือไม่นะครับ แล้วก็ควรมี วินัยในการลงทุนก็คือมีการ ตั้งเป้ากำไรในการลงทุนนะครับแล้วก็ได้กำไรตามเป้าก็หยุดทันทีนะครับ เราหนึ่งแต้มนะครับ โอเคเราเจ็ดแต้มนะครับ โอเคใน รอบที่สี่รอบสุดท้ายเราก็ชนะใน ไม้ที่หนึ่งชิวๆเลยนะฮะ ทุนที่ผมเอามาในตอนแรกก็คือ เจ็ดพัน บาทนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น เจ็ดพันแปดสิบ บาทนะครับ เท่ากับว่าผมได้กำไรทั้งหมด แปดสิบ บาทนะครับ ลงทุนไปทั้งหมด สี่รอบนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้ประมาณ เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อที่ว่าผมลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ